อ่ะเธอคืออย่างนี้ มันจะมีคนที่เป็นริดสีดวงใช่ไหม ระยะ1 2 3ก็ว่าไปฉันเป็นจนต้องส่องกล้อง เพราะว่าถ่ายเป็นเลือดส่องกล้องตอนนั้นก็ใช้ยาสลบแต่ว่าส่องทางทวารหนักเนาะบางคนก็ส่องทางปากก็ ส่องกล้องออกมาผลปกติไม่ได้เป็นมะเร็งลำไส้ริดสีดวงระยะ2หรือ3นี่แหละแล้วก็กลับมากินยารักษาปกติยารักษามันก็จะมีดาฟลอนที่คุณหมอจะให้แต่ฉันแพ้จ้ะกินไม่ได้ฉันก็เลยซื้อยาสมุนไพรกินชื่อเพชรสังฆาตมีขายในเซเว่นแล้วก็พวกร้านสมุนไพรยาตำรับไทยเลยใช้ยาสอด แล้วก็ซื้อยาทามาทาแต่ยาชื่อยูบ็อกเป็นยาทาอันนี้ดีมากทาแล้วหัวริดสีดวงยุบเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับการกินของเราด้วยนะไปกินของแสลงแล้วก็ยาสอดก็ใช้ประมาณเกือบ5-7 วันประมาณนี้สอดตอนก่อนนอนนั่นแหละแล้วมันก็จะดีขึ้นแต่ต้องปรับเรื่องอาหารการกินแล้วก็กินน้ำเยอะๆด้วยคือเราเป็นมา เป็นปีนะกว่าจะหายแล้วก็มาดีขึ้นก็คือตอนที่ขับถ่ายเองได้ปกติก็คือแต่ก่อนเป็นคนท้องผูกมากต้องกินยาถ่ายทุกวันแล้วก็พอหยุดกินยาถ่ายปุ๊บก็ขับถ่ายเองไม่ได้มาปรับช่วงหลังๆ ก็คือกินกล้วยวันละหนึ่งลูกก่อนนอนปรับจากกินข้าวขาวเป็นกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องแล้วก็ใส่ผสมพวกคีนัวเข้าไปในข้าวอย่างเงี้ย แล้วก็ผลไม้กินให้ได้วันละหนึ่งอย่าง แล้วก็ กินน้ำเยอะ เนี่ยแหละแล้วก็ออกกำลังกายบ้างแบบเคลื่อนให้ลำไส้มันได้เคลื่อนไหวนะ แบบเดินเดินก็ได้วันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือ ตื่นนอนมาดื่มน้ำเลย1-2 แก้วนะอุณหภูมิห้องเนี่ยประมาณนี้แล้วคนใกล้ตัวฉันก็คือพี่ฉันก็เหมือนกันคือติดกินยาถ่ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรฉันก็บอกให้นางทำแบบฉันทุกวันนี้ขับถ่ายเองได้แล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาถ่าย